เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่ผมโซกเซอร์สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft การที่ได้หายกันไปนานนะครับ เข้ามาเดี๋ยวก็ต้องเอาก่อนแล้วก็ ช่วยอะไรวะ ผมก็ มาเล่นแมปเอาตัวรอดนะครับของมงกฎหนังเรื่องอะไรไม่รู้ แล้วก็จะมีแขกรับเชิญ C4 Gamer TV แล้วก็ ไหนมึงว่าแบตมึงเหลือ 1%
ของกูหายหมดเลย
เขาก็เริ่มเล่นใหม่ไงไอ้ว่า
อ้าวสัส
เอ้าไก่เข้าเร็วกว่าเพื่อนอีก
ปิดประตูแล้วโอเค จำไว้อย่าทำให้ทางพัง นะครับ ก็ เราจะมา เฮ้ยเหมือนเดิมนะเตียงใครเตียงมัน อย่าย้ายเตียงดาบเพชรไอ้ดาบเหล็กฉันก็ห้ามเอา
ไปแล้ว
ทางลับ ต้องเอาก่อนเพื่อน แมปมาสักแมป แมปมันนี่ใหญ่ว่ะ ไปอย่าฆ่าสัตว์ก่อนนะ ทำไมวัวมีแค่ตัวเดียววะ ใครฆ่าวัว
น้องไก่
เอ้ากูเพิ่งเข้ามา
วัว
เข้าก่อนเพื่อนอีกไก่อะ
มันต้องให้วัวสองตัวไม่ใช่เหรอ แล้วใครเอาอาหารกูไปวะ
อาหารกูก็เริ่มใหม่นะ
โอ้ย
เงียบ
เดี๋ยวเราเอาลูกศรธนูก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเป็นทีมสำรวจกันนะครับวันนี้ก็ มันไม่มีอาหารให้เลยใช่ไหม ถามจริง หกสักหก แมว
แต่เช้าแล้วนะเช้าแล้วนี่หว่า
โอ้โหเราเล่นกันจนถึงเช้าเลยเหรอ
ใครตีเนาะ น้องเค้กเรานี่เอง
เดี๋ยวขอคราฟก่อนเฮ้ยใครยิง เดี๋ยวเราจะไปสำรวจนะครับ ได้แล้วอาหารใครไปสำรวจกับผมบ้าง
ผม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ข้าทำอะไรเข้า
ขุดไม้สิ
ไกลทางออกทางเดิม ทางนี้นะ ไปกันเถอะ พอมืดเราจะกลับมานะ เดี๋ยวมีแผนที่ จะดูทาง
แผนที่ลืมเอามา
รีบกลับไปเลยไป
อุ้ยทำไมบ้านโล่งโจ้ง อ้าวแผนที่หาย
แค่นี้ก็ เข้าไปในโกดังอ่ะโอ้ย กับดักชัดๆ
อะไรแล้วน้องเค้ก
แบนดี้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 
เฮ้ยจ้ะม่วนเก่งไหมข้าวเก่งไหม
โอ้ยต้อง โอ้ย มันชอบแบบว่ากดค้างแล้วมันเลงงั้นเข้าขอโทษนะ
ข้าว เก่งไหมเราข้ามมาได้ กับดักชัดๆเจ็ดโดแมปนี้ ตู้อยู่ไหนวะ
โอ้ยนี่ไง
เอ้า
เค้กเราหลง
เป็นไงนะ มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยกับดัก กระดาษที่ฉันเล่นอยู่ไหนวะ อันไหนวะกระดาษที่ฉันเล่น
ไหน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 
ไม่รู้อันไหนหรอวะ
อันนี้แถวสัตว์ตรงเค้กอยู่ตรงหน้านี่ประตูนี่
เดี๋ยว
ไป ไปกัน
ไปไก่ไปไก่ตามมาไก่ ทางนี้ไก่ทางนี้ สนุกดีว่ะเล่นแล้ว ไก่เล่นแล้วสนุกดี ใช่ไหมวะ ไม่ใช่นี่ไก่ตามมาไม่ใช่ตรงนี้ อย่ายิงนะ ของกูตกมึงโดน แม่งกว่ากูจะเก็บมันได้ <laughs> อยู่ไหนวะ เอ้าลง
แล้วทำไมกูไม่มีชุดเกราะเลยอ้าวแบตเหี้ยแบตจบกันแบต
แบตหมดใช่ไหม
หมด3 ครั้งแล้วแบตหมด3 ครั้งแล้ว
ดีใจไหม ไอเค off the game นะครับมัน leave แล้ว แล้วกูจะเอาโอ๊ยจะกลับบ้านจะมืดแล้วเหรอ
กำยังไงกำยังไงกำยังไง
ยังไม่มืดทีเที่ยงอยู่ตอนนี้เที่ยงอยู่
อ๋อลืมไปแกมีนาฬิกาจะมืดแล้วแกบอกฉันด้วยนะ
เอาเข้าดูไงวะนาฬิกา
ก็มันมีนาฬิกามันไวอ่ะมันเข้ามาแล้วมันก็รีบหยิบเลยแต่ฉันไม่สน
เอ้า
สวนทางกัน อ้ายคลิปซู creeper ตามหลังมาอ้าย ร้อยเลย ครับเดี๋ยว อยู่ไหนวะเฮ้ยกูหลงแล้วเว้ย ถ้ามีเข็มนาฬิกาก็ดีมันจะบอกว่าเราอยู่ไหนเนาะ
อือฮึน้องไก่จะไปไหนจ๊ะ
มันออกจากเกมแล้วแบตหมด
น้องไก่นี่น้องไก่ช่วยไหน
กล้าเพื่อนเรา
โหเค้ก
เฮ้ยนี่ไงกับดัก
กับดักเธอ
โอ้นี่กระดาษที่เราเล่น ทำไมแกหาเจอวะ ต้องสนุกนะกระดาษนี่ ข้าวเรากลับเข้าบ้านเราปิดประตูแล้วนะ
อยู่ตรงไหนวะ นี่เพื่อนฉลาดนะเค้ก ขี้คานข้ามเว้ย
แม่งมันเปิดประตูหมดทุกที่เลยเว้ยปิดแม่ง
ขี้คานข้ามอะเค้กขี้คานข้าม
เกมไม่ข้ามเกมก็กลับทางออกไม่ได้ด้วยฉันปิดประตูแล้ว
ไม่ขี้คานข้าม
กูว่ากูจะไปหนาวคนเดียวไม่ได้ผมผ้าห่ม
จะกระโดด ไอ้ข้าวแมปเขาเสียหมด
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเล่นอย่างดีๆข้าวเล่นอย่างดีๆเจ้าตัวรอดดีๆ
โอเค
ผมด้วย
ในบอกว่าไม่หนาว
แล้วใครพังบ้านวะ
น้องไก่
ไอ้น้องไก่
ไม่ได้พัง
อะไรไก่ในข้อก็
โอ้โห
ชื่อใครกัน
โอ้ยโอ้ยอุ่นขึ้น
โอเคไม่เล่น
อู้หนาว
ชั่วๆแล้ว
กลับบ้านไหมเข้ามา
อ๋อโอเคเพื่อนรู้แล้วมันมีทางลัดอ๋อ
จะกลับบ้านไหมเปิดประตูดีกว่า
โอเค
เปิด เดี๋ยวเพื่อนไปรับ
ข้าตกกับดัก
คิดยังไงว่าเพื่อนตก
แม่งกูทางตันว่ะ กี่โมงแล้วไม่จะบ่าย 3แล้วเข้า
แล้วให้พวกกูกลับตอนไหน
ก็มึงกลับตอนบ่าย 3ไม่ใช่เหรอ เอากูเพี้ยนแล้วกูเอามือแล้ว
เออไอ้ข้าอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ข้าวจอยมาเถอะไอ้ข้าวกลับบ้านไหม เร็วๆดิ เดี๋ยวจะมืดแล้วเสียวๆเนี่ยมืดเดี๋ยว creeper เกิด กลัวตรงนี้แหละ
โอเคกลับละ
มอนตัวอื่นนี่ไม่กลัวยัง creeper แหละ ตัวดีเลย มันเริ่มไกลขึ้นเลยไหม เอาไปเอาเข้าไปเอา ทีนี้เข้าอยู่หลังกูเอา โอ้ ทำไมแกไวจังวะ เฮ้ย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  อย่าเอิดอย่าเฮ้ยเฮ้ยไอซีเฟอร์ไปไหนไปไหนไปไหนรอด้วยรอด้วย เอา พี่นะกูหลงแล้ว ข้าวจ๋า ทางกลับอยู่ไหน เห็นชื่อมันไหม
จะถึงทางออกแล้วเนาะ
อ้าวเจ๊
จ้าเอ๋
เนี่ยทางออก
อันนี้ เดินลัดมาหรือเปล่า
เอ้า โอ้ยกูมึน
เอาค้างเข้าไปเอาค้างเข้าไปเนี่ย
เอ้ามันเจอทางออก
มันไม่ทางออกไหนวะ
ขุดได้ขุด
เฮ้ยทางออกว่ะ
เอาจริง กูหาทางกลับไม่เจอ
เนี่ยทางออกตรงเนี้ย
ข้าวช่วยด้วยเราไม่อยากตายที่นี่
<laughs> มันต้องขุดตรงนี้
ใส่เรื่องนี้แหละ
แกทำอะไร
ไปไหนขอดูแบบเอาอ
โอ้ยีข้าวแกทำแบบนี้พังอีกแล้ว
เนี่ยเอาใส่ให้เดินน่ะ
เดี๋ยวนะเห็นไหม
ไม่ใช่ใส่ตรงนี้ไว้ ใส่เอ้า
พอคลิปนี้จบแล้วผมก็จะอาจจะ cast อีกคลิปหนึ่ง แล้วเนี่ยจะ cast อีกคนเดียวแต่ว่าผมจะโหลดอีกแบบหนึ่งมาเล่นนะ
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
แล้วคลิปนี้มึงจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรอะ
เพื่อนป่วนแมป
ไม่ใช่บอกว่า หาทางกลับไม่เจอ
เออนี่แหละเอาดีกว่าแม่งทางกลับยังหาไม่ได้เนี่ยโอ้ย
ไม่ แมปมงกุฎหาทางกลับไม่เจอ
มงกุฎมีที่ไหนวะ
แม่มงกุฎ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ
กูเขามงกุฎ
มีแต่มงกุฎ
เออภูเขามงกุฎหาทางกลับไม่เจอเออ
<laughs>
บ้านกูอยู่ไหนดีกว่าไหม
เจอข้าวแล้ว
บ้านกูอยู่ไหน
บ้านกูอยู่ใส บ้านกูอยู่ใส
ไอ้ข้าว
เจ๊เอ๋
แกทำอะไร
เนี่ยเจอทางออกแล้ว
แกได้ซ่อมยัง
ซ่อมหมดแล้วเว้ย ซ่อมหมดแล้ว
อย่าบอกนะแกซ่อมผิด
ซ่อมหมดแล้วถามไปไกลด้วย
เย่ข้าวมาหนึ่งไปไหนไปไหนข้าวมาหนึ่ง เอ้า
บ้านกูอยู่ใส บ้านกูอยู่ใส
ข้าว
นะ
ทำแมปเขาเป็นแบบนี้วะ
เป็นวงกลม
ไม่กับหัว เนี่ยโอเคสวยแล้ว
บักคุยอยู่ไหน บักคุยอยู่ไหน บักคุยอยู่ใส
ข้าว
บักคุยอยู่ใส
ตับ แกวเอาของเขามา สวยมาก มืดละนอน
ยังไม่มืดที
แล้วทำไมก็ดูมืดๆไป เฮ
เนี่ย้
ยง่วงนอน
ยังไม่มืดที
นอนเสร็จปิดคลิป
ยังไม่ตกยังไม่ตก
นอนเสร็จปิดคลิปเลยนะ ปวดเยี่ยว จริงๆแบบเนี้ยผู้ชายต้องเล่นเยอะๆแล้วผู้หญิงคนหนึ่ง
แตว แตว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 บักแตว
คนเดียว นอนได้แล้วครับ
บักคุยอยู่ใส
แบบเนี้ยเอาจริงนะผู้ชาย
ไหนที่นอน
ที่นอนหาย
เอาจริงนะแบบเนี้ยผู้ชายเยอะๆผู้หญิงคนเดียว เหมือนในหนัง มันไม่คิดอะไรเลยเหรอวะ
นอนต้องนอนแบบนี้ นี่ต้องนอนแบบนี้ถึงจะเท่ไม่อาเค้ก
นอนนะครับเพื่อน
โอเคโอเคขอเวลานอก
ทำอะไรของแก
แป๊บวางแป๊บ ที่นอนบนหลังคา
สนุกไหม ไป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 
เนี่ยตื่นมาเอ้าทางลงอยู่ไหน
เสร็จแล้ว
อ้าว แบบนี้ดี
ทำไมวะ
นอนอยู่ในนี้แหละ ไม่มีทางออก
ทางออก เข้าทางออกเห็นไหม
ทางนี้ก็ได้นะ
เอ้า แล้วแกพังทำไมวะ
มุดดินไว้มุดดิน
มุด
ก็ตกไปอีกคน
ต้องอยู่ที่ทางนี้
โอ้ยเจ็บ เจอกัน
เจอทางออกเจอทางออกแล้ว
เย่
ในที่สุดในที่สุดในที่สุด
เอาข้าวรีบนอนกันเถอะกูเสียวๆ ไป
นอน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 
ปิดคลิปแล้วด้วย เดี๋ยวคลิปนานเกินเดี๋ยวคนตามไม่พออีก
หน้าตา
นอนอะไรของมันวะ
นอน มัน
ทุบแต่ไม้ออกนะ
มันสนุกไหม นอนบ้าอะไรวะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย ถ้าอยากให้เล่นอีกกับเพื่อนๆก็ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ แชทมาด้วยนะครับ
เอาไอ้เหี้ย อ้าวผมนี่เครียดเลย ผมนี่เครียดเลย
เอ้ยขอนาฬิกาโอเค
ผมไม่ให้แม้แต่บาทเดียว
คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กูพูดไปแล้วเมื่อกี้ อย่านะอย่า
เดี๋ยว
ยังมีการยิ้มอยู่
ข้าพเจ้า ขอ
เดี๋ยวครับถ้าเขาตายหนึ่งรอบเดี๋ยวผมขอ ให้มันตายไปหนึ่ง
เอาตอนนี้มาตอนนี้
ใครจะยอมวะ
เล็งเข้าตูดเล็งเข้าตูดเล็งเข้าตูด แม่นตูดแม่นตูด ไอ้ข้าวเราทำ skin ไม่เนียนเลย
จะกินไอ้เนี่ยอะไรวะ
เธอลอกเธอทำมาจาก skin สตีฟใช่ไหม
ไม่เอามาหมดแต่สดชื่น
ใช่ไหม
ตาย
อีกสักครั้งอีกสักครั้ง ใช่ไหมเธอมาจากสตีฟใช่ไหมเพราะมันเห็นสีฟ้าๆอยู่ไอ้สีน้ำเงินกางเกงสตีฟแบบข้างๆอ่ะใช่ไหม ชัดเลย
ไม่เพื่อนคิดเองอะ
ไม่แต่ว่า skin เนี้ยเธอทำมาจาก skin สตีฟใช่ไหม
บอกว่าเพื่อนคิดเอง
ไม่เธอทำมาจากตัวของสตีฟใช่ไหม
เพื่อนคิดเอง
อะไรของมันวะ เอ้ย เดี๋ยวลองกระโดดมันเพลย์เส้นกระโดดยิงกระโดดยิงปั๊บ เออปั๊บมันร้อยร้อยร้อย
ตายตายตาย
เจอกระสึกเจอกระสึกโอ้ย มา เล่นเกมเพลย์สเตชัน เฮกเชีย
อือเขียวอะไรมึง
เฮ้ย มันเล่นอาวุธแบบนี้เลยเหรอ อย่าให้กูไปเอากันนะมึง
<laughs> ติดอะไรวะติดอะไร
ติดอะไรอะไรก็ไม่รู้อะไรอาวุธอะไร
เกือบโดน
อ่ะแค่นี้ก็พอ
ยิงยิงยิง
ไอ้ข้าว โอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะเว้ย คงมันเจ็บ เอาดิ เอาดิโอ๊ยเฮ้ย
ไหน ไอ้ข้าวอยู่ไหนอยู่หลัง
หายเอ้าน้ำยาล่องหนเหรอ เฮ้ยธนูล่องหนเหรอ แล้วกูยิงให้มันใส
บักปื้อเลย
แล้วกูยิงให้มันใส อย่านะกูเห็นมึงอะ กำลังสู้กับผีแล้วตอนนี้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ให้เฉย
จะเสียเลยไหน
ติดคลิปยัง
เออยังเดี๋ยวนะยิงข้าตายก่อน เอออย่าไว้เพื่อนมันไม่มีสุขภาพจะตีเราเลย เราเป็นคนเลว เราเป็นคนเหมือนกันเอา มัน โดนอะไร ขออีกสักรอบ <laughs> เดี๋ยวรอบนี้เสร็จก็ปิดคีย์อีฟทำไมกูกดไม่ได้ คุณเข้าครับ ถ้าผมฆ่าคุณรอบนี้คุณจะว่าอะไรไหมครับ เล่นใครเซชั่นอยู่ครับตืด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 เกียร์มีดเกียร์มีด ได้ตืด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 
เกียร์ไหนๆเค้ก
Headshot Headshot
ไม่
เกมแม่งโคตรเกรียนเลยเว้ยยิงเข้าหัวเสือไม่ตาย Headshot Headshot โอ้ยไม่โดน Double kill จบ
เจอแล้ว
ดับเบิลออก
เจอกันคลิปหน้าครับ เจอแล้วโอ้ยบาย